อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม นะ ในวันที่ โอ้โห เมื่อคืนนี่ ฝนตกเละเลยครับ เละเลย ฝนตกประมาณช่วงสัก สองทุ่มกว่าๆเนี่ยครับ โอ้โห ยอมเลย นี่ครับ ปีก่อนก็ ปีก่อนฝนก็ตกนะครับ แบบนี้แหละ แต่ปีก่อนจะ ตกแรงกว่านี้ ปีก่อนนี่จะเดินเดินไม่ได้เลยครับ นะปีนี้ก็ตกเหมือนเดิมครับผมนะ ลุยงานต่อครับ โอ้ดีนะเอาร่ม มานี้ไว้ไม่งั้นนี่เรียบร้อยเลยเข้าเครื่อง ตรงนี้ เละเลยครับ โอ้โห อืม เรียบร้อยเลยเละตุ้มเป๊ะเลย เปลี่ยนซีลเสร็จแล้วรอยกใส่ครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว รอม้วนโซ่ใส่ โอ้ รอตัวนี้เสริมแล้วตัวนี้เสริมแล้ว ตัวนี้ไม่เป็นไร ตัวนู้นก็เสริมแล้ว เดี๋ยวรอเจาะ วันนี้ได้ วันนี้ได้แกนกระบอกมาครับ แกนน่าจะมาถึงประมาณสายๆหน่อย แต่ก็ใส่แกนเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เจาะครับเจาะทำตัวยึดนี่ครับ ตัวยึดอยู่นี่ เจาะทำตัวยึดอยู่นี่ครับ นี่ครับ เจาะให้มันเป็น แบบนี้ครับ นะ เจาะให้เป็นแบบนี้ เจาะใส่ฝั่งนู้นครับ อืม โอ้ เละเลย ก็ว่าจะทำงานชิวๆสักหน่อยครับ เรียบร้อยเลย อืม ยังไม่รั่ว ตัวนี้ยังไม่รั่ว เราดูครับปีนี้มันจะรั่วไหม อืม นะ แดดออกแล้วครับ แดดเริ่มออกแล้ว ดูนะฝนอย่างนี้เสร็จปุ๊บ กลางวันนี่ร้อนปัดเลยนะครับ จะร้อนจัดเลย จะร้อนแบบร้อนแรงแบบจัดเลย โอ้ เดี๋ยวทำตัวนี้เสร็จ นู้นเสร็จ แล้วก็ เลื่อนออกมาแล้วก็ทำแท่นล้างครับ เอาเข้าทีละคัน เข้าเสร็จปุ๊บจอดนู่น เข้าเสร็จปุ๊บจอดนู่น จอดนู่น หันหน้าออก เตรียมออกงานครับ นะ แล้วก็ จะไป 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 เอ่อ ร้อยเอ็ดต่อครับ งานมีงานอยู่ที่ร้อยเอ็ดต่อ หลายเจ้าอยู่นะครับ พอ โทรติดต่อกันมาแล้ว แต่ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จครับ ต้องเอาฝั่งนี้ให้มันเสร็จก่อน ให้มัน ให้เสร็จเป็น เจ้าเจ้าก่อนครับ เพราะถ้าวิ่งไปวิ่งมานี่ผมบอกว่าไม่ได้งาน ไม่ได้งานแน่นอน เลยเอาให้มันเสร็จเป็น เจ้าเจ้าเป็นคันๆไปครับเนี่ย เก็บหลายจุด โอ้ โอ้ เอาเลย วันนี้ลุยต่อครับ อืม อืม เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับเป็นไง ที่ทำเสร็จไป ตรงนี้น่าจะมีลูก อ๋อ ลูกป่ะนี่ เดี๋ยวไล่ทำเสร็จล้างเสร็จแล้วไล่เก็บรายละเอียดอีกครับผม นี่ครับ จอดในป่าเลยครับ เสร็จหมดแล้วอันนี้ โอ้น้ำเต็มเลยครับ นี่ดูปั๊ม ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ จะดีสักหน่อย โอ้มีพวกคราบพวกอะไรนี่ก็ สายแตกเส้นหนึ่งครับนะ สายแตกเส้นหนึ่ง ไหลซะไปหมดเลย ล้าง เวลาทำงานจะไม่ได้เปื้อนครับมันจะไม่เปื้อน ตรงไหนที่มันรั่วจะได้เห็นชัดเลยครับผมนะ ไป เจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยว หา ทำกับข้าวกินก่อนครับผม ก่อนลงงานครับผม นะ ก็ บรรยากาศช่วงเช้า อีสานบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละครับ บ่ต้องอิหยังมากมาย อยู่แบบวิถี ชีวิตของเรา ที่ ที่เคยอยู่ครับตอนเด็กๆใส่ปูใส่ปลาใส่เบ็ดปักเบ็ดนี่โอ้ม่วนม่วนขนาด นะ ก็ ลูกค้าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่ อยากติดต่อสอบถาม เกี่ยวกับการซ่อมรถขุดฮิตาชิหรือว่าจะเป็นโกเบโก้ แล้วก็รถจีนครับผม ก็ติดต่อสอบถามทาง ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส ได้ครับหรือว่าจะเข้าไปดู คลิปใน YouTube ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ผมทำผม จะ บอกไว้ใน YouTube ครับผมหรือว่าที่เพจ Facebook ก็มหาศาลรถขุดรถดัมซิ่งไทยแลนด์ นะไปดูกันได้เพจ Facebook หรือว่าจะติดต่อสอบถาม ก็ ผ่านทางโทรศัพท์ได้ครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หก สอง หนึ่ง สาม สอง สองหรือว่าจะทางไลน์ทางไลน์ก็เบอร์โทรครับผมนะแอดเข้าไปก็จะเด้งขึ้นเลยครับ นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ